สวัสดีครับทุกคนแล้วก็ขอยินดีต้อนรับสู่ NBA News กันอีกเช่นเคยครับ ก็เป็นการ collab กันระหว่าง Double Clutch และ Steve Nut American Game นะครับ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะไปฟังกันเนี่ย อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์กันให้ด้วยนะครับ รวมถึงถ้าใครอยากไปไลค์เพจพี่ Steve Nut นะครับ ผมได้ทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description ด้านล่างแล้วนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราไปฟังข่าวกันเลยดีกว่าครับเรามาถึงข่าวแรกครับ แล้วก็น่ายินดีมากๆ นั่นก็คือด้านของ Markelle Fultz ครับ การ์ดดีกรีอดีต draft อันดับ 1 ปี 2017 นะครับ เตรียมกลับมาลงสนามในเกมที่ทางด้านของ Orlando Magic จะพบกับ Indiana Pacers ช่วงเช้าวันอังคารนี้ ตามเวลาประเทศไทยนะครับ หลังจากต้องพักยาวจากอาการบาดเจ็บเอ็นหัวเข่าฉีกไปนานพอสมควรครับ เพราะฉะนั้นทางด้านของแฟนๆ Magic เนี่ยเริ่มที่จะเห็นอนาคตอันสดใส น่าจะพอเห็นกันแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งให้กับ Markelle Fultz ด้วยเช่นกันฮะแล้วมาถึงข่าวต่อมาครับ นั่นคือ Tyreke Evans ครับ การ์ดดีกรีเจ้าของรางวัล rookie ยอดเยี่ยมปี 2010 ได้เข้าร่วมทดสอบความสามารถกับ Milwaukee Bucks แล้วนะครับ หลังจากโดน NBA ลงโทษแบนห้ามเล่นเป็นเวลาถึง 3 ปีครับ จากการไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนั่นเองนะครับ โดย Evans เนี่ยโดน draft เป็นอันดับที่ 4 เมื่อปี 2009 นะครับ โดย Sacramento Kings หลัง James Harden ก่อนหน้า Stephen Curry แล้วก็ Jrue Holiday นะครับ ลงสนามใน NBA ครั้งล่าสุดเนี่ยนะครับ ก็ตอนที่แกอยู่ Indiana Pacers โดยมีผลงานอยู่ที่ 10.2 คะแนน 2.4 แอสซิสต์ต่อเกมนะครับ จากการลงเล่นสนาม 69 นัด และเป็นตัวจริง 18 นัดนั่นเอง ก็ต้องรอดูแหละครับว่าอนาคตของ Tyreke Evans คนนี้เนี่ยจะไปจบลงที่ทีมไหน หรือว่าสุดท้ายแล้วเขาจะไม่มีทีมเล่นเลยนะฮะส่วนข่าวถัดมาก็คือทางด้านของโทมัส โตรันสกี้ครับ การ์ดทีมชาติสาธารณรัฐเช็กนะครับ โดนทีมซานแอนโตนิโอสเปอร์ปล่อยตัวทิ้งแล้วนะครับ ซึ่งก็ต้องถามครับว่าเฮ้ยอนาคตเขาจะเป็นยังไงใช่ไหม คือตอนนี้ก็มีข่าวอยู่ว่าเขาเตรียมจะกลับเล่นกับวอชิงตันวิซาร์ดอีกครั้งนะครับ จากที่เขาเคยอยู่กับทีมในช่วง 3 ฤดูกาลแรกของอาชีพ ในตอนที่เขาเล่นอยู่ใน NBA นั่นเอง เพราะฉะนั้นรอดูครับว่าโทมัส โตรันสกี้จะไปจบลงตรงไหนนะ แล้วก็มาถึงข่าวที่สำคัญที่สุดในวันนี้นะครับ นั่นก็คือการที่ Brooklyn Nets เนี่ยได้ออกมาแจ้งว่า Ben Simmons ยังมีปัญหาอาการบาดเจ็บที่หลังอยู่นะครับทำให้ยังไม่สามารถระบุเวลากลับมาลงสนามได้ในตอนนี้นะ ตอนนี้เนี่ยโอ้โหเรียกว่าก็ยังเป็นข่าวที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักนะครับของทางด้าน Brooklyn Nets ถึงแม้ว่าหลังจากการเทรดมาแล้วเนี่ยอะไรต่างๆมันจะเริ่มดีขึ้นทั้งผลการแพ้ชนะอะไรแบบนี้ใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมมองว่าทางด้านของ Brooklyn Nets ก็หวังที่จะเข้า Play Off โดยไม่ต้องเล่น Play In ครับการที่ทางด้านของ Ben Simmons กลับมาเนี่ยก็น่าจะเป็นตัวแปรหนึ่งที่ทำให้ทีมเนี่ยอาจจะกลับขึ้นไปลุ้นพื้นที่ Play Off ได้นะ แล้วการที่ทางด้านของซิมมอนกลับมาช้าเนี่ยก็ต้องดูแหละครับว่าทางด้านของ Brooklyn Nets จะสามารถไปได้ไกลแค่ไหนในขณะที่ยังไม่มีทั้งซิมมอนแล้วก็ทางด้านของ Kevin Durant นะฮะ แล้วเรื่องถัดมาครับก็เป็นเรื่องที่ทางด้านของรัสเซียเนี่ยได้ไปบุกยูเครนแล้วมันก็เริ่มที่จะส่งผลกระทบนะครับต่อวงการกีฬาแล้วนะครับคือถ้าในโลกฟุตบอลเนี่ยเราน่าจะเริ่มเห็นกันหลายอย่างแล้วใช่ไหมแต่ตอนนี้เนี่ยก็เริ่มมีถึงเรื่องของบาสแล้วเช่นกันครับซึ่งเริ่มด้วยทางด้านของโทนี่ปาร์เกอร์ครับอดีตผู้เล่นของทีมซานแอนโตนิโอสเปอร์ซึ่งตอนนี้เนี่ยเป็นเจ้าของทีม Asvel หรือว่า ASVEL ในประเทศฝรั่งเศสนะครับประกาศบอยคอตไม่ไปแข่งที่ประเทศรัสเซียครับตามตารางการแข่งขันของลีก Basketball ยุโรปในสัปดาห์หน้าถามว่าทำเพื่ออะไรครับเพราะว่าเพื่อแสดงความไม่พอใจครับที่ประเทศรัสเซียบุกยูเครนในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานั่นเองนะฮะ เราไม่ใช่แค่โทนี่ปาร์เกอร์กับทีม Asvel นะครับแต่ 2 อดีตผู้เล่นของ NBA ซึ่งประกอบด้วยทางด้านของชาบาสเนเพียนะครับอดีตผู้เล่น Portland Trail Blazers และคูสมินกัสครับอดีตผู้เล่นของ New York Knicks ก็ประกาศยกเลิกสัญญาออกจากทีมเซนิตเซนต์ปีเตอร์เบิร์กในรัสเซียเพื่อแสดงความไม่พอใจที่รัสเซียบุกยูเครนด้วยเช่นกันครับจะเห็นได้ชัดครับว่าสงครามมันไม่ก่อเกิดผลดีอะไรทั้งสิ้นนะครับก็ต้องรอดูต่อไปแหละครับว่าเรื่องราวเรื่องนี้เนี่ยจะเกี่ยวโยงกับเรื่องของกีฬาอย่างเช่น Basketball ที่เราติดตามกันอยู่มากหรือน้อยมากแค่ไหนนะครับแล้วก็ผมก็เพิ่งลงไปเนาะว่าทางด้านของ Alex Lens นะครับกับซูวิมาไฮลุกเนี่ยก็ได้โพสต์ข้อความใน Twitter เอาไว้เหมือนกันถ้าใครอยากเห็นเนี่ยก็สามารถไปดูใน community ของช่องเราได้นะครับสำหรับวันนี้ก็มีข่าวที่จะมานำเสนอแค่นี้ครับถ้าใครชอบอย่าลืมช่วยกดไลค์กด sub กดแชร์ให้ช่องเรากันเยอะๆด้วยนะครับสวัสดีครับ